สวัสดีครับเรียนจีนพื้นฐานกับครูอาสานะครับวันนี้เรามาเจอกันในหนังสือเรียนจีนของครูหยางเล่มสองหน้าที่สิบสี่นะครับเรามาเจอกันในหนังสือเรียนจีนของครูหยางนะฮะหน้าที่สิบสี่บรรทัดที่ยี่สิบหกนะครับเราได้เรียนไปแล้วทั้งหมดยี่สิบสี่บรรทัดคราวนี้มาต่อกันเป็นบรรทัดที่ยี่สิบหกนะครับ ในประโยคนี้เขาถามว่าคุณทำงานอะไร你做什么工作คุณทำงานอะไรภาษาจีนเรียกว่า你คุณ你ทำงานอะไร做什么工作เพื่อนๆสังเกตดูครับคำว่าทำภาษาจีนใช้คำว่า做ทำภาษาจีนใช้คำว่า做อีกทีนึงครับทำภาษาจีนใช้คำว่า做ทำงานอะไร做什么工作อีกทีนึงครับถามว่าทำงานอะไร你做ทำภาษาจีนใช้คำว่า做อะไร什么อะไร什么งาน工作งาน工作เอามารวมกันครับเราเจอใครเราอยากถามใครสักคนหนึ่งเราถามว่าขอโทษนะครับ对不起ขอโทษนะฮะ对不起รบกวนถามหน่อย请问รบกวนถามหน่อย请问คุณทำงานอะไร你做什么工作คุณ你คุณ你ทำงานอะไร做什么工作อีกทีนึงครับงานเรียกว่า工作งานเรียกว่า工作ทำงานอะไร做什么工作ดังนั้นคำว่าทำภาษาจีนใช้คำว่า做ทำตัวนี้ตัวเดียวใช้คำว่า做นั่นเองนะครับฝากพวกเราคนไหนที่หนึ่งรอบไม่ผ่านนะฮะ ฝากกอดูย้อนหลังดูเยอะๆนะฮะหลายรอบได้นะหนึ่งรอบไม่ผ่านดูหลายๆรอบค่อยๆไปทีละนิดทีละนิดนะสำหรับคนไหนที่ดูคลิปย้อนหลังนะครับ ต่อไปบรรทัดที่ยี่สิบเจ็ดเขาบอกว่าฉันเป็น我是ฉัน我เป็น是ครูจะบอกเสมอครับคำว่า是ตัวนี้ตัวเดียวแปลว่าคือเป็นใช่是ตัวนี้ตัวเดียวแปลว่าคือเป็นใช่ฉันเป็น我是ฉันเป็น我是คุณหมอ医生คุณหมอเรียกว่า医生คราวที่แล้วครูได้เคยสอนไปแล้วคำว่าโรงพยาบาลเราเรียกว่า医院โรงพยาบาลเรียกว่า医院โรงพยาบาล医院คุณหมอ医生คุณหมอ医生ฉันเป็นคุณหมอเราเรียกว่า我是医生ฉันเป็นคุณหมอเราเรียกว่า我ฉัน我เป็น是เป็น是คุณหมอ医生คุณหมอเรียกว่า医生ฉันเป็นคุณหมอเรียกว่า 我是
ในเพจว่าทำไมก็
อีกทีนึงครับฉันเป็นคุณหมอเรียกว่า我是คุณหมอ医生คุณหมอเรียกว่า 医生อีกทีนึงครับคุณหมอเรียกว่า医生ฉันเป็นคุณหมอเรียกว่า我是医生อีกทีครับฉันเป็นคุณหมอ我是อีกรอบหนึ่งนะฉันเป็น我是ฉันเป็น我是คุณหมอ医生คุณหมอ医生รวมตัวกันบอกว่าฉันเป็นคุณหมอ我是医生ฉันเป็นคุณครู我是ฉันเป็น我是คุณครู老师ดังนั้นให้จำดีๆนะ
ต่อมา
คำว่าคือเป็นใช่ภาษาจีนใช้คำว่า是คำว่าคือคำว่าเป็นคำว่าใช่ภาษาจีนใช้คำว่า是ฉันเป็นคุณครู我是老师ฉันเป็นนักเรียน我是学生นักเรียนเรียกว่า学生นักเรียนเรียกว่า学生นั่นเองนะครับเอาเรามาดูอันต่อไปนะครับ เขาถามว่าคุณมีแฟนหนุ่มหรือยัง你有คุณ你คุณ你มี有คุณมีเรียกว่า你有有ตัวนี้ตัวเดียวแปลว่ามีสังเกตดูสีนะครับเธอมี你有แฟนหนุ่มเหมือนภาษาอังกฤษใช้คำว่า boyfriend แฟนหนุ่มใช้คำว่า boyfriend หนุ่มนะนะผู้ชายเราเรียกว่า男 boy เราเรียกว่า男 friend เราเรียกว่า朋友 friend เราเรียกว่า朋友เอามารวมกันครับ boyfriend ภาษาจีนเรียกว่า男朋友 boyfriend ภาษาจีนเรียกว่า男朋友คุณมี boyfriend ไหม你有อีกทีนะครับคุณมี你有 boyfriend 男朋友ไหม吗ไหมหรือเหรอดูสีนะไหมหรือเหรอใช้คำว่ามาจำง่ายๆมันคือเครื่องหมาย question มามันคือเครื่องหมาย question มา ถามว่าคุณมี boyfriend ไหม你有คุณมี你有 boyfriend เรียกว่า男朋友 boyfriend เรียกว่า男朋友ไหมมาไหมมา คุณมี boyfriend ไหม你有男朋友ถ้าเพื่อนกันเฉยๆเรียกว่า朋友เพื่อนเฉยๆเรียกว่า朋友 boyfriend เรียกว่า男朋友 boyfriend เรียกว่า男朋友ไหมมาไหมมา คุณมี boyfriend หรือเปล่า你有男朋友吗อีกทีครับอีกรอบหนึ่งนะฮะพร้อมกันนะครับคุณมี你有คุณ你คุณ你มี有คุณมีเรียกว่า你有 boyfriend 男朋友 boyfriend 男朋友ตัวไหนแปลว่าในในหนังสือเล่มในหนังสือของครูนะครูหยางทำสีไว้ให้พวกเราเรียบร้อยแล้วหนังสือที่เราเรียนอยู่ตอนนี้คือเล่มสองเล่มนี้หนังสือที่เราเรียนอยู่คือเล่มสองเล่มนี้นะฝากเพื่อนๆนะครับใครที่สนใจอยากสั่งซื้อก็กดสั่งในตะกร้าข้างล่างคนไหนจะสั่งซื้อกดสั่งในตะกร้าข้างล่างนะครับขอบคุณนะฮะ boyfriend เรียกว่า男朋友ดังนั้นเวลาเราไปเข้าห้องน้ำนะดูดีๆนะผู้ชายเรียกว่า男ผู้ชายเรียกว่า男ผู้ชายเรียกว่า男นะดูดีๆนั้น男ตัวนี้ตัวเดียวแปลผู้ชาย朋友แปลว่า friend เพื่อน朋友แปลว่าเพื่อนมีไหม有吗มีไหม有吗มีหรือเปล่าเธอมีหรือเปล่า你有吗เธอมีหรือเปล่า你有吗ถ้าบอกว่าฉันไม่มีก็แค่บอกว่า我ไม่มี没有ไม่มี没有ฉันไม่มีเรียกว่า我没有นั่นเองนะครับเพื่อนๆที่มาใหม่ครูฝากพวกเราเข้ามากดติดตามเรียนด้วยกันใครดูอยู่นะครูฝากพวกเราเข้ามากดติดตามหนังสือใครอยากได้สั่งในตะกร้าได้เลยนะครับฝากพวกเรานะหนังสือใครอยากได้สั่งในตะกร้าซื้อแล้วมาเรียนกับครูในไลฟ์สดนะครับในช่อง TikTok ทุกๆวันนะครับหนังสือในไลฟ์สดช่อง TikTok ทุกๆวัน สิบโมงครึ่ง บ่ายสามสองทุ่มสิบโมงครึ่งบ่ายสามสองทุ่มนะฮะหนังสือเล่มเล่มสองไม่มีเล่มเล็กนะมีแต่เล่มใหญ่อย่างเดียวนะครับอ้าวต่อไปนะเรามาดูกันนะครับเขาบอกว่า ในเมื่อเราถาม boyfriend แล้วเราถาม girlfriend บ้างคุณมี你有คุณ你มี有เธอมี你有 girlfriend เรียกว่า女朋友ผู้หญิงเราเรียกว่า女หอนอวอี女ไม่เอก女หอนอวอี女ไม่เอก女เพื่อนเรียกว่า朋友 girlfriend เราเรียกว่า女朋友อีกรอบหนึ่งนะครับ girlfriend เราเรียกว่า女朋友ไหมมา เราถามครูหยางว่าครูหยางครูหยางมี girlfriend หรือเปล่าหยาง老师ครูหยางครับหยาง老师คุณมี girlfriend หรือเปล่า你有คุณมี你有 do you have 你有เพราะคำว่า有ตัวนี้ตัวเดียวแปลว่ามี有ตัวนี้ตัวเดียวแปลว่ามีอีกทีนึงครับ有ตัวนี้ตัวเดียวแปลว่ามีคุณมี你有 girlfriend เรียกว่า女朋友 girlfriend เรียกว่า女朋友ไหมมาไหมมาคุณมี girlfriend หรือเปล่า你有女朋友吗อีกรอบหนึ่งรอบสุดท้ายครับคุณมี你有คุณ你คุณ你มี有 girlfriend เรียกว่า女朋友 girlfriend เรียกว่า女朋友ไหมมา คุณมี girlfriend ไหม你有女朋友吗มีไหมอ่ะ有吗สังเกตดูคำว่ามีภาษาจีนใช้คำว่า有ดูสีนะครับตัวไหนแปลว่าอะไรดูสีนะมีภาษาจีนเรียกว่า有ไหมมาไหมมามีไหมเรียกว่า有吗มีไหม有吗ผ่านไหมครับอ้าวตรงนี้ข้อที่ยี่สิบเก้าคนไหนผ่านช่วยพิมพ์คำว่าช่วยพิมพ์คำว่าผ่านให้ครูหน่อยนะครับอ่า ใครที่ไม่ผ่านนะไปดูคลิปย้อนหลังนะดูคลิปย้อนหลังแล้วก็ดูย้อนหลังบ่อยๆฟังย้อนหลังหลายๆรอบนะต่อไปนะครับเรามาดูในข้อที่สามสิบนะบรรทัดสุดท้ายนะข้อที่สามสิบบรรทัดสุดท้ายนะครับทุกๆคนที่ดูอยู่นะครับเขาบอกว่าฉันยังไม่มี我还ฉันยัง我还อีกทีนึงฉันยังเรียกว่า我ฉัน我ยัง还เพื่อนเพื่อนสังเกตดูคำว่ายังภาษาจีนใช้คำว่า还ยัง还ไม่มีเรียกว่า没有ฉันยังไม่มี我还没有ฉันยังไม่มีเรียกว่า我还没有แฟนสาว女朋友แฟนสาว女朋友ฉันยังไม่มีแฟนสาวเรียกว่า我还没有ยังภาษาจีนใช้คำว่า还ยังภาษาจีนใช้คำว่า还ยังอยู่还在ยังอยู่还在ยังมี还有ยังมี还有อีกทีนะครับยังมีเรียกว่า还有ยังมี还有ยังอยู่还在ยังอยู่ไหม还在吗ครูหยางยังอยู่ไหมหยาง老师还在吗ยังอยู่เรียกว่า还在ยังไม่เข้าใจ还不懂อีกทีนึงครับยังไม่เข้าใจเราใช้คำว่า还ยัง还ไม่เข้าใจ不懂ไม่เข้าใจ不懂ยังไม่เข้าใจเราใช้คำว่า还不懂ดังนั้นเห็นสังเกตดูไหมครับดังนั้นคำว่ายังเราใช้คำว่า还ยัง还ยัง还นะยังมีเรียกว่า还有นะครับยังไม่มีเรียกว่า还没有ฉันยังไม่มีแฟนสาว我还没有แฟนสาวเรียกว่า女朋友 girlfriend เราเรียกว่า女朋友อีกทีนึงครับ girlfriend เราเรียกว่า女朋友เพราะคำว่า女หอนอวอีหนุ่ยไม่เองหนุ่ยตัวนี้ตัวเดียวแปลว่าผู้หญิงหอนอวอีหนุ่ยไม่เองหนุ่ยตัวนี้ตัวเดียวแปลว่าผู้หญิงหนุ่ยตัวนี้ตัวเดียวแปลว่าผู้หญิง朋友แปลว่าเพื่อน朋友แปลว่าเพื่อนนะครับนะฟังดีๆนะนะฟังดีๆนะครับนะ girlfriend เราเรียกว่า女朋友 girlfriend 女朋友นะครับเราเรียกสั้นๆว่า女友ก็ยังได้女友นะ girlfriend เรียกว่า女友ก็ยังได้นะ女友ก็ได้เรียกสั้นๆนะครับสรุปในบทนี้จำให้ดี boyfriend เรียกว่า男朋友 boyfriend 男朋友 girlfriend 女朋友 girlfriend 女朋友เป็นต้นนั่นเองนะครับอันนี้คือหนังสือเล่มสองนะครับหน้าที่ สิบสี่ เล่มสองจะดีหน่อยนึงนะตัวไหนเราอยู่ในบรรทัดที่เท่าไหร่เราสามารถดูจากข้างหน้าได้เลยนะครับฝากทุกๆคนคนไหนที่มีความสนใจอยากเรียนเข้ามากดติดตามมาเรียนแล้วก็ใครที่มาเรียนนะเขามาเรียนแล้วเข้าใจไม่เข้าใจช่วยคอมเมนต์บอกครูนิดนึงนะครับมาเรียนแล้วเข้าใจไม่เข้าใจช่วยคอมเมนต์บอกครูนิดนึงส่วนหนังสือใครอยากได้กดสั่งในตะกร้าข้างล่างหนังสือใครอยากได้กดสั่งในตะกร้าข้างล่างนะมาเรียนกับครูในไลฟ์สดในช่อง TikTok ได้ทุกๆวัน สิบโมงครึ่งบ่ายสาม สองทุ่มชื่อช่องว่าเรียนจีนพื้นฐานกับครูอาสานั่นเองนะครับสำหรับในคลิปนี้ขอบคุณนะครับทุกคนที่เข้ามาเรียนด้วยกันนะครับสวัสดี